ครับช่วงนี้ Hey So Happening เดี๋ยวเราไปดูของใช้ในออฟฟิศหรูๆกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งทำจากทอง้
ค่ะ โอ ยน่าชมมาก
นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะอลังการกันขนาดไหนครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับแพรในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะ และในช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrity ทั้งในและต่างประเทศกันนะคะ ใครที่ไม่รู้จัก Santa Fe Steak นะคะ ก็ต้องเชยแล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะ ขอนำเสนอด้วยความที่น่ารักของดิฉันเองนะคะ คุณเหม่งนะคะ สุรชัยชาญอนุเดชเป็น ซี อี โอ อารมณ์ดีไฟแรง และก็เป็นที่รักของลูกน้องด้วยล่ะค่ะ บ่อยครั้งนะคะที่เราอาจจะได้ยินปัญหาความสัมพันธ์ของลูกน้องกับเจ้านายที่ห่างเหินกันเกินไป เหตุการณ์แบบนี้นะคะมักจะเกิดขึ้นกับองค์กรใหญ่ๆ ที่มีบุคลากรจำนวนมาก แต่ปัญหานี้นะคะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยสำหรับชายอารมณ์ดี คุณเหม็งสุรชัยชาญอนุเดช ซี อี โอ ไฟแรงของบริษัท เค ที Restaurant จำกัด เจ้าของร้านอาหารหัวจักรแห่งความอร่อย Santa Fe Steak ค่ะ จากภาพที่ได้เห็นนะคะก็คือชายอารมณ์ดีหน้าตายิ้มแย้มไม่ถือตัวและดูเป็นกันเอง ต่างกับ ซี อี โอ คนอื่นๆนะคะที่เราชินตาทำให้ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมคุณเม้งจึงขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้านายที่ลูกน้องหลายพันชีวิตต่างรักและเคารพ จะด้วยเหตุผลหรือมีสูตรสำเร็จอะไรที่ทำให้เขาและเหล่าลูกน้องสามารถทำงานร่วมกัน และมีความสัมพันธ์ที่ดีให้กัน ให้เจ้าตัวมาเฉลยให้ฟังกันเลยล่ะค่ะ
โอ้ถ้าเอ่อก็ก็ถ้าเป็น feedback จากลูกน้องก็แอบภูมิใจเล็กน้อยว่าลูกน้องรักมาก เราต้อง balance กันระหว่างเป้าหมายงานกับเป้าหมายคนใช่ไหมคนก็อยากจะเลื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆทำนองเดียวงานก็จะต้องประสบความสำเร็จ ก็ใช้ใช้คำว่า happiness well done นั่นแหละ จะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าได้ทำงานแล้วมีความสุขไปกับงานนั้นด้วย คือเขาได้รับผิดชอบ แล้วเห็นความสำเร็จเห็นความก้าวหน้า ผิดเป็นครูนี่เรื่องจริง บางทีผู้บริหารบางท่านนะครับ อาจจะรู้สึกว่าลูกน้องทำผิดเรื่องใหญ่โตจังเลย แต่ตัวเองทำผิดเรื่องนิดเดียว แต่ผมยืนยันว่าผมมาทำผิดมากกว่าลูกน้อง เพราะฉะนั้นการที่ลูกน้องจะทำผิดบ้าง ไม่เป็นไร ก็แสดงความเป็นตัวตนออกมาว่าผิดครั้งนี้เพื่อเป็นครูแล้วพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคต อันนั้นคือเป็นประเด็นทำให้คนอยู่ก็อยู่กับเรานาน แล้วก็ลองผิดลองถูกบ้าง ส่วนใหญ่แล้วจะลองถูกมากกว่า
บริหารงานหนักขนาดนี้มีเวลาพักผ่อนบ้างหรือเปล่าคะ
ก็มีนะครับ บริษัทนี้มีความเชื่อว่า เราต้อง balance in life ด้วย คนเรามีสุขก็ต้องมีทุกข์ ไม่ใช่มีแต่ความสุขความทุกข์ไม่มี ความหมายคือมีแต่ความสุขแล้วคุณคุณมีแต่ความสุข คุณก็จะไม่รู้ว่าทุกข์มันคือไงทำนองเดียวกัน คุณจะประสบความสำเร็จเนี่ย คุณไม่เห็นภาพความทุกข์เลย คุณก็จะไม่รู้สึกเกิดความรู้สึกประสบความสำเร็จทำนองเดียวกันกับชีวิตเหมือนกัน ชีวิตไม่ว่าจะออกกำลังกาย ชีวิตครอบครัว ชีวิตการทำงาน balance ไปด้วยกันเสมอ รวมทั้งลูกน้องด้วยนะครับ ไม่เอาทำงานจนตายไปข้างหนึ่งนี่ไม่เอาแน่นอน ไม่แน่นอนยืนยัน
เชื่อแล้วนะคะว่าแนวคิดที่ทำแล้วต้องมีความสุขแน่ๆ เพราะแม้อายุของ ซี อี โอ หนุ่มจะล่วงเลยไปถึงเลข ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ แต่ใบหน้าของเจ้าตัวนี่ยังดูเด็กและสุขภาพดีมากๆเลยค่ะ
ไม่ได้ เมื่อเช้ารู้สึกเป็น
ขอโทษนะคะ พี่เหม่งบอกอายุไป แต่ตอนนี้นะคะ Santa Fe Steak นะคะ ก็เปิดหลายสาขาแล้วด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มที่อร่อยนะคะ แจ่วค่ะกำลังจะมา ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ